นี่เราก็อยู่หน้างานที่ราชบุรีนะครับ มาดูงานทำถนนนะครับที่ โคกหนองนานะครับตำบลดอนแร่นะครับอำเภอเมือง ราชบุรีจังหวัดราชบุรีนะครับ ก็ยังไม่ได้ปรับเท่าไหร่ครับเพิ่งจะขุดเพิ่งจะขุดเสร็จนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ตอนเดือนนี้จะเป็นการที่เรานิยมนะครับเป็นการที่ว่าขุดจะให้น้ำขุดเองเลยนะครับถนนก็จะมาแนวนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะไอ้นี่ให้ดู ว่าในแบบมันประมาณไหนครับ ก็ประมาณนี้นะครับ น่าจะประมาณนี้ เพราะผมจะต้องปรับรอบจะต้องใช้รถเกตนะครับเกตบดนะครับเพราะว่าพื้นที่มันจะไม่แน่นพื้นที่เป็นพื้นที่ที่ว่าปรับถมใหม่นะครับ น้ำสวยมากครับน้ำสีฟ้าเลยสีเขียวนะครับ นี่ครับแนว ถนนก็จะมาเดี๋ยวโค้งเข้ามาปุ๊บก็ตามเลยตามแนวมาปุ๊บมานี้นะครับทั้งหมดมันสองพัน สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคิวนะครับ เขาจะทำเป็นน่าจะเป็นแบบ ที่พักชิวๆอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ครับตามแนวนะครับแต่เราจะต้องมีแนวนะครับว่าห่างจากปากบ่อประมาณกี่เมตรเมตรนะครับ โดยการที่เราจะต้องใช้ รถเกตรถเกตนะครับ นู่นนะครับ พื้นที่เดิมทางเข้าอยู่ตรงนู้นนะครับ นู่นเลยนะครับ ที่มีชี้เลยทางบ้านหลังเล็กนู้นนะครับวนมานี่นะครับ ตามต้นไม้แนวต้นไม้มารอบสระมันด้วยนะครับ รอบพื้นที่นะครับ แล้วก็วนมาตามที่แมคโครนี้นะครับ วนเลี้ยวมานี่ปุ๊บ นะครับ ตามในแบบนะครับ แล้วเราก็จะต้องมาตรงนี้ปุ๊บแล้วเราก็อาจจะ ตัดมานี่แหละตัดมาช่วง ตัดนี้นะครับก็ตามนี้นะครับนนก็เข้าไปนะครับรอบนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะดูในแบบทีตัดมาช่วงนี้ปุ๊บตัดภาพไป นะครับ น่าจะใช่ นี่ครับตัดตามรอยมาตามที่ผมเดินนะ เดี๋ยวเราไปดูอีกทีนึงนะดูในแบบ